จริงๆน้องก็น่าจะรู้กันทุกคนนะครับกติกา แต่พี่ชอบใส่แล้วชอบออกลืมเอาออกอะ เอ้าน้องเต่าโดนวงกินไปแล้วเหรอ อ๋อเต่าโดนไปแล้ว น่าจะ โดนวงหรือเปล่า หรือว่ามีคนส่อง sniper ขึ้นไป อ๋อ น่าจะ SVD คนนี้แหละ คนนี้เขาถือ SVD อยู่ อ๋อ หมวดนี้มันมีปืนสลิงเนาะ อ๋อ โดนยิง เดี๋ยวดูก่อนปึ๊บ อ๋อ อยากหนึ่งหนึ่งแล้ว อุ้ย พี่ยังไม่เก่ง <laughs> น้องยังไม่เห็นสเต็ปพี่เล่นอีกเหรอ <laughs> นี่ยิงขา ขาโผล่ โอ้โห สองพก ตามได้สองพก น้องใน3คิว อ๋อ น้องท็อปเปอร์ถามมีใครเล่นสแลมดังไหมครับ อ๋อ บักจูนสวัสดีครับ ตาหน้าเชิญได้ไหมครับ อ๋อ ไม่มีเชิญครับผม ห้องแจกเพชรพี่ไม่มีเชิญนะครับ น้องๆต้องกดเข้าหมดนะครับ ทุกคนนะครับ ขนาดน้องที่สนับสนุนช่องมายังต้องกดนะครับ นี่ <coughs> อ๋อ ผมก็ไม่เก่ง สังเกตเวลาไป อ๋อ จัดอันดับมันไม่มีโดด มันไม่มีทะเลทรายเนาะ มีแต่อะไรแดนชำระบาป กับเกาะสวรรค์ อ๋อ ผมโดไปไม่รู้ขึ้นจอหรือเปล่า อ๋อ ขึ้นจอมัน 5 วอนะครับ ถ้าไม่ถึง 5 วอมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น อ๋อ สวัสดีทีซิงครับ ทีซิงดองเมือง สวัสดีครับ พี่พอจบห้องอโลกผมขอสร้างห้องให้เพื่อนๆได้ไหมครับ ได้สิครับ ได้ เพื่อนจะได้ไปเล่นกันเยอะๆ หลายๆคน ผมโตไป5เหรอ โตไป5มันต้องขึ้นสิ <laughs> ขึ้นสิ มันจะขึ้นทั้งจอแล้วก็ขึ้นทั้งในช่องแชทด้วยนะครับ จะขึ้นทั้งสองที่เลย อ๋อ BPZ TV อันนี้พี่สร้างแจกเพชรอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือ4คน ที่อะไรเล่นคำสั่ง อ๋อ อันนั้นเขาทำคลิปกันหรือเปล่า เล่นอะไรคำสั่ง <laughs> อ๋อ ที่เล่นตามคำสั่งอะเหรอ อันนั้นเป็นยังไงอ่ะ เขาทำคลิปกันครับ อันนี้พี่ live stream อยู่อ่ะ พี่ดูให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ต้องจบตอนนี้ก่อนนะครับ พี่ต้องคอยกดน้องเขาก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีคนได้อันนี้หรือเปล่า 6 คิวหรือเปล่า อ๋อ น้องเรนโบว์รับเพชรไปแล้วนะครับนี่ 6 คิว รับเพชรแน่นอนนะครับ 6 คิว ไม่จำเป็นต้องเข้าที่1นะ เรนโบว์ นอนน้อย1โอเค อ้าว หายไป1คน ลาสก็อต พี่แช่น้องเขาได้เพราะว่าน้องเขาได้6คิวแล้วไม่เป็นไร น้องเขาได้เพชรแน่นอนละแช่ได้ ลืมกดยืนยันหรือเปล่า อ๋อฮะ ยืนยันแหละ จริงๆมันจะขึ้นจอนะครับผม อ๋อไม่เป็นไร น้องเขาได้เพชรไปแล้วนะครับ นี่ กัดคุง เรนโบว์ได้เพชรไปแล้ว 1คนเนี่ย กัดคุงต้องเข้าที่1นะ แล้วต้องเก็บอีก1เดี๋ยวดูก่อน ถ้าอีกคนได้ที่1ก็ กัดคุงก็ไม่ได้ กัดก๊อตอ่ะ <laughs> ต้องดูกัน เจาะใหญ่เลยติดติดติดอ้าวน้องเขาวิ่งมาละ เอา อ๋อได้2คนนะครับ อ๋อมีแต่ SVD มาเดี๋ยวพี่เช็คคิวก่อนนะครับ ที่1กัดก๊อตนะครับ6คิว68เพชรนะครับแล้วก็เรนโบว์6คิวเหมือนกันนะครับ นอนน้อย1คิว x 1 3คิวครับ PS บอล2คิวน้องใน3เกอร์2นะครับ FML 1 T ใหญ่2เว็บก๊อต2มือซ้ายนัด2ฟาว2หล่อจัด1นะครับกิวบ้า2อาตี2ช้างเฟิร์ส1น้องแคท1นะครับคู2แซลมอน1มูซาฟิโน่1ครับ แล้วก็เป้ FF 1ครับ ฟิล์ม999 1คิวครับ เยดโนโอเค1คิวโอเคห้องนี้มีคนได้รางวัล2คนนะครับ เดี๋ยวพี่จดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม โอเค กัดคุงนี่ไม่ต้องจดเพราะว่าน้องเขาอยู่ในรายชื่อเดี๋ยวจดไว้ก็ได้ กัดก๊อต กัดก๊อตแล้วก็ เรนโบว์ โอเคนะเดี๋ยวพี่ไปแจกเพชรก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เช็คให้น้องเมื่อกี้อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันไม่ขึ้นในตรงสถิติเนี่ยแสดงว่าไม่ได้โดมานะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อน จริงๆโดมามันจะขึ้นจอนะครับ จูน อ๋อนี่ไง บักจูนใช่น้องโดมา อัครเดชด้วยอัครเดชไม่ขึ้นนะครับ อัครเดชปักโคมน้องเขาโดมา1วอแล้วก็จูน5วอเมื่อกี้ไม่ขึ้นเหรอ พี่ไม่ทันได้สังเกตอ่ะ ไม่ขึ้นเหรอ อ๋อนี่ไง ในช่องนี่ไงจูนนี่ไง อันดับฉุนช่อง5วอ ในช่องแชทก็ขึ้น โอเค ขึ้นเดี๋ยวพี่นั่นให้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่แจกเพชรก่อนนะครับ เดี๋ยวแจกที่1ก่อน ที่1ก็คือ last ไม่ใช่สิ อ๋อ ใช่นี่กัดก๊อต พี่แจกตรงนี้เลยนะครับ กัดก๊อตที่ 1 Copy UID ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่แจกเพชรก่อน 2 คนนะครับ มันอาจจะนานนิดนึง โอเค กัดก๊อตเพชรเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิด บินให้น้องเขาดูก่อนนะครับปึ๊บ last กัดก๊อตชื่อถูกต้องนะครับผมนี่ แล้วก็ 68 เพชรวันที่ 5 เดือน 12 เลขบินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ กัดก๊อตไปแล้วอีกคนนึงก็คือ เรนโบว์ อ๋อน้องเต๋า ขอบคุณครับน้องเต๋าขอบคุณมากครับโหน้องเขาจัดมาอีก10 ดาวนะครับ ขอบคุณครับเรนโบว์อยู่หรือเปล่าครับเรนโบว์บอก UID พี่ด้วยนะครับ พี่จะได้ส่งเพชรไปให้นะครับที่ได้6 คิวเมื่อกี้อ่ะ อ๋อนี่เหรอเรนโบว์ มา ปึ๊บมาเดี๋ยวพี่เช็คก่อนว่าใช่หรือเปล่า เรนโบว์ โอเคนะครับเรนโบว์ถูกต้อง AG เรนโบว์นะครับมา เดี๋ยวพี่ส่งเพชรไปก่อน เรนโบว์ Copy UID ครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับสักครู่ ขอบคุณครับ
มาโดกัน
อ๋อขอบคุณครับมาดูกัน ขอบคุณมากครับ เป็น เรียบร้อยครับ เรนโบว์ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ เรนโบว์ชื่อถูกต้องนะครับที่พี่ไฮไลท์นี่นะครับ แล้วก็68เพชรวันที่5เดือน12เลขบินครับผม นี่โอเคนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวห้องอโลกนะครับรอสักครู่นะครับปึ๊บ